มาก็ล้างจาน
ครับฝ่ายแดงนี่โลกายะ เดินทางมาจากประเทศอิหร่านนะครับ มาจากประเทศอิหร่านมาพักและฟิตซ้อม
ตอนนี้คนใหญ่
อยู่ที่
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ายเล็กเมืองเพชรยิม
เราไปช่วยกันซื้อแค่คนสองไป
จังหวัดเพชรบุรี ครับจังหวัดเพชรบุรี
ลองดูว่าใครจีหมาน
นี้
สาวท่ายางกับทัพทีมสยามขึ้นครับ
แขกเขาเบิดแล้ว
สาวท่ายางกับทัพทีมสยามขึ้น
โอนได้โอนได้
แล้วก็ต่อด้วย เพชรพิรุณกับเมฆขลา แล้ว จบลงที่ แสนสวยกับน้องไอ
รางวัลใหญ่นะครับ โอ้ แน่นอนมากเลยครับท่านครับเปิดมาไม่ใบสีขาวเลยเหรอ
ฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรใหม่สอประชายิมนะครับ
เอาสีฟ้า มีสีฟ้าอันนึงกับอันนี้ที่เห็นรางวัลใหญ่
ทาง
รางวัลใหญ่ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยยังไม่รับทราบข้อมูล
เอาแล้วมาครับ การดีเลยครับ
ว่ามาจาก
อย่าบอกว่ามันเป็นน้ำปลานะ
จังหวัดอะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยกระซิบกระซาบให้ผมทราบด้วยเด้อ
ถังน้ำแข็งครับ
ถังน้ำแข็งครับ
คู่นี้ชกกัน5 ยก
เขาเรียกว่าตู้เย็นเคลื่อนที่ครับโอ้โห
วันนี้เป็นศึก มวยหญิงยอดมวยหญิงแห่งสยามนะครับ
ถังน้ำแข็ง
ยอดมวยหญิงแห่งสยาม
ตู้เย็นมือถือ ตู้เย็นเคลื่อนที่ครับ เดี๋ยวไปไหนก็ได้ ตอนนี้
อ้าวอย่าถอด
พนักงานกาชาดของเราเริ่มเหมือนทานแล้วครับ
พี่เลี้ยงเขาถอดมงคลด้วย
เริ่มนั่งกันแล้วครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้พี่น้องเห็น โลกายะเนี่ยถอดมงคลเองเนื่องจากว่าโลกายะเนี่ยเป็นชาวมุสลิมนะครับไม่นับถือศาสนาพุทธ ครับ
คู่นี้กับพริบตาไม่ได้ครับคู่นี้ หนักจริงๆครับสำหรับโรคยะ ตามมาดูว่าเพชรใหม่เราจะต้านมวยต่างชาติได้หรือไม่ครับ
ตอนนี้ครับ
พูดถึงความสวยนี่สูสีกันนะครับ
ช่วงนี้กำลังว่างๆนะครับพี่น้องเรามาซื้อบัตรซื้อคูปองกันได้นะครับ
อาจารย์เย็นคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
แต่ช่วงนี้กำลังว่างๆนะครับซื้อคูปองนะครับซื้อบัตรกันได้นะครับจะได้เลือก
เห็นคุยกับโลกายะนี่คุยรู้เรื่องกันไหมนะ คำนับ
ในการจับบัตรจับเบอร์นะครับ
ให้นั่งให้
เก็บภาพไปด้วย
ถ่ายรูปก่อนที่จะทำการชกก่อน
อาจารย์เย็นเดี๋ยวไปเลยเก็บภาพ
ลงไปลงถ่ายภาพลงไปในเพจ ถ้าชกกันมันเนี่ยจะยกไป ราชดำเนิน เอาวัน เอาห้ายกครับคู่นี้ โลกายะขยับเข้าไป โลกายะเล็กเมืองเพชรยิม เพชรใหม่สอประชายิมน้ำเงิน
เราจะกระพริบตาไม่ได้ครับโลกยะเน้นหนัก หนักทั้งแข้งหนักทั้งหมัดครับ
เอารางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่ครับน้องสาวครับ
โลกยะจากประเทศอิหร่านครับ
และรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วจ้า
แต่พรุ่งนี้เราจะได้ทั้งอิหร่านได้ทั้งโมร็อกโกได้ทั้งรัสเซียครับวันพรุ่งนี้
รางวัลใหญ่ เห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับรางวัลใหญ่มันมากจริงๆเยอะจริงๆ
โลกยะขยับเข้าไป ให้สังเกตดูที่นวมนะครับคู่นี้
แม่ค้าขายไอติมโพสไปไหวนะดิจะหน่อยที่มาซื้อกระจุกกระถังเลย
โลกยะจะเตะที่ต้นขา
เก่งหวยอยู่ฮะเก่งหวย
แต่ลูกสาวมานี่ลูกสาว
ในประเทศอิหร่านเนี่ยคงจะไม่มีรายการภูธรชกแบบบ้านเรานะครับถึงต้องมาฝึกซ้อมอยู่ที่เพชรบุรี
ลูกสาวแบบ ลูกสาวเมื่อวานก่อนได้กระติก
นะครับ
ตู้เย็นมือถือ วันนี้ได้พัดลม เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจริงๆเลย
มาเลยครับ
เห็นไหม นะครับ ความพยายามเหลือเพียง
อ้าวครับมาดูบอกแล้วว่าห้ามกระพริบตาครับคู่เอกของรายการวันนี้
จะได้อันนี้ มาแล้วครับโปรดสงสัย
โลกยะเขี่ยแข้งขาวหน้า เพชรใหม่โต้ขึ้นมา
มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม่มีฟรีไม่มีฟาว
โลกยะขยับจะออกมาเจ็บ
มาอีกแล้วครับ พี่น้องเราร่วมสนุกสนานด้วยกัน
แต่ว่า ทั้งคู่เขี่ยขาหน้ากันไป
ขอบคุณนะครับพี่น้องเราที่ใจบุญ
คู่นี้ชกกัน5 ยกครับนักมวยต้องดูเชิงกันพอสมควร
ร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณ
กองเชียร์ก็เชียร์ได้ครับเชียร์ได้
อนุโมทนาบุญครับ
ถ้าไม่เชียร์เป็นเงินก็เชียร์ด้วยแข้งโอ้โหก้านคอ อ้าวโลกยะ
ไอ้นาย
โอ้โหครับ
โอ้ลูกนี้
ไอ้นายเอารถอะไรมา
โลกยะตีเข่าขวา
พี่เห็นพี่บอกเองแล้วใช่ไหมว่าเองจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เพชรใหม่ว่าไงเพชรใหม่เข้าไปเลื้อยแล้วก็ออกด้วยเข่าขวา
เองเอามอเตอร์ไซค์มา
จับเชือกนักมวยบอกว่ากรรมการบอกว่าอย่าจับเชือกว่าอย่างนั้น
น้องผมบอก
โอ้
แม่ถึง
น้องนะครับว่าน้องขอให้น้องโชคดีจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เอกถึงคุณจริงๆโลกายะกับเพชรใหม่ครับ
ผมไม่โกหกเลยเพราะว่าน้องเอามอเตอร์ไซค์มาเขาก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เพชรใหม่ต้องทำฟอร์มครับ ต้องเอาฟอร์มกลับขึ้นมาให้ได้ครับมาเล่นในเกมของตัวเองครับสำหรับเพชรใหม่
ขอบคุณครับเดินทางเข้ามานะจ๊ะ
เพชรใหม่ออกแข้งหน้า โลกยะว่ายังไง
น้องชายน้องสาวจ๋า
โลกยะจ้องแล้วก็ออกได้แข้งขวา
มาซื้อคูปองนะครับใบละ20 บาท
ตีต้นขานะครับ แล้วก็จะต่อยหมัด
แต่น้องชายเราน้องสาวเราเด้อ แต่ลูกสาวเราครับ
แม่หน้าตาคมแล้วก็โดนศอกเหนียวเหลือเกินครับตอนนี้
มาซื้อคูปองครับนะครับเอารางวัลใหญ่กลับบ้านกัน
เพชรใหม่มาเตะศอก
มาเอารางวัลใหญ่กลับบ้านกันครับน้องเรา
กรรมการบอกว่าอย่าจับเชือก
นะครับ
นักมวยอย่าจับเชือก
แบ่งเงินออกมาตั้ง20 บาท40 บาทใน
เพชรใหม่ขยับเข้าไป
นาง
เพชรใหม่เพชรประชายิม
ซื้อ คูปองเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปน้องไป
เพชรใหม่ สอประชายิม ฝ่ายน้ำเงินครับโลกยะเล็กเมืองเพชร
ไอ้นางเสือขาวนางเสือแดง
ยิมนะครับจาก
ซื้อ
ประเทศอิหร่านสับด้วยศอกซ้ายศอก
ใบละ 20 บาทเท่านั้นแหละ แต่ร่วมสนุกด้วยกันครับ
แล้วก็โดนเข่าของทางด้าน
ก็สำคัญที่สุดท่านร่วมบุญกับกาชาติบ้าน
เพชรใหม่นะครับ ทั้งคู่เคยผ่านเวทีมาตรฐานมาอย่างโชคโชนถึงแม้ว่าจะเป็นมวยหญิงนะครับ
ทีอยู่ไหนครับเสี่ยที
โลกยะจะขยับ โลกยะ โลกยะถีบซ้ายเท้าหน้า
เสี่ยที
ไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะครับหน้าตาแบบนี้ หมดยกที่สองครับ
นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ แม่ชาวต่างชาติเขานี่พัฒนาครับ เขากล้าที่จะใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับ เขาสอนครับหมุนซ้ายแล้วหมุนขวาครับ
อุด้าเนี่ยมาจากบราซิลนะจ๊ะคุณหลัง
นี่ ใช่ครับมาจากบราซิล
ไฟต่อไปจะชกกับโสมรัศมีนะครับชิงแชมป์ RWF นะครับที่ราชดำเนิน
นะเป็นมวยรอบก็เป็นมวยรอบมีโสมรัศมี มี อัญญาแต่ก่อนมีกาลเกตด้วย นะแต่ช่วงหลังนี้กาลเกตนี้ drop นะ drop ลงไปอ้าวต่อไปยกที่สี่ครับอ้าวมาชมครับ ยกสาม
Round 3 อ้าว อุณหภูมิเริ่มร้อนไปเรื่อยๆครับ ไปดูว่าใครจะได้รับการชูมือครับ โลกายะเตะต้นขา เพชรใหม่ขยับเข้าไป โลกายะโดนถีบ กรรมการบอกว่าอย่าเกี่ยวเชือก โดยใช้สัญลักษณ์คำว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ต่อยด้วยหมัดขวาโลกายะโลกายะถีบเตะเท้าหน้า เท้าหน้าของเขาคือเท้าซ้ายนะครับเท้าที่อยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าเท้าหน้านะครับในภาษามวยเอาต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาเพชรใหม่ขยับเข้าไปใกล้โลกายะ วนออกมาแล้วก็ถีบด้วยซ้าย โลกายะไปยังไงโลกายะโดนหมัดแล้วก็ หายไปที่ขา
เอาละครับเอามาดูนะครับเพชรใหม่
สายยาง
เครื่องติดแล้วครับเพชรใหม่เพชรใหม่เครื่องโอ้โหโหนศอกครับ โอ้โห
เอาหน้า
เลย เอ้าเล่น
เอา
ต้องเร็วครับต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ โอ้ยเพชรใหม่โลกยะ โอ้เอาตีสองโอ้ย แม่
แม่บัตร
สองโอ้ยยาวครับลูกนี้ แม่ครับ โอ้คู่นี้ขึ้น ห้างไปเลยครับ ขึ้นห้างไปเลยครับมวยคู่นี้ เอาเพชร ลงชิดมาติดจับ ตีได้ไหมเอ้ยเอาละครับ ใครจะควบคุมเกมของตัวเองได้ครับคู่นี้ นะเพชรใหม่นี้ดูการประชิดติดอะไร อย่าอ่อนแรงละเลยเอาแล้วโอ้โหโดน โลกยะตาย เตรียมไอ้โอ้ศอกศอกมาศอกมาโอ้ ยังครับยังครับโอ้โห เอาแล้วกรรมการโอ้โหกรรมการ โอ้
เกือบน็อกเกือบน็อกไปแล้ว
แม่
หมอสนาม
สุดๆเลยครับ แม่ กรรมการนี่ต้องหาตัวสำรองเร็วนะลูกเร็วนะครับกรรมการ แต่นี่ครูเล็กมายืนแล้วครับ
ผมเสียมันนี่แหละโอ้ย
โอ้ครับ
และเป็นอันตรายทั้งนักมวยและกรรมการครับ
มวยคู่นี้ มีอันสองแน่ครับ แต่ที่ลุมพินีแฟร์แท็กไฟมีแน่นอนครับคู่นี้ นะหรือไม่ก็จะเป็นรายการใหญ่ที่จังหวัดระยองครับนะคู่นี้เอาไปออกตู้แน่ สุดๆครับ สมค่าตัวครับโลคยะครั้งสุดท้ายนี่40,000ครับ แต่สมค่าตัวเขา แต่ส่วน ทางด้านเพชรใหม่นั้นครั้งสุดท้ายก็ 25,000ครับ นะที่ RWS โอ้โหครับ เอามวยระดับนี้มาให้พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ ให้ชม ก็ต้องขอเสียงตบมือให้กับ โปรโมเตอร์ครับคุณครูเล็กหมอเมืองเพชรคุณครูเล็กมาที่ตรงนี้นะครับให้พี่น้องของเราได้ชมกันหน่อยโอ้โห นี่ถ้าไม่มีคนคนนี้มวยคู่นี้ไม่เกิดแน่นอนครับนี่คือครูเล็กพอเมืองเพชรครับ
คู่นี้ผมเดี๋ยวลงรายการใหญ่ผมตั้งไว้ค่าตัวคนละ30,000นะครับเดี๋ยวรอดูติดตามชมช่อง 5 ครับ
ขอบคุณมากครับนี่ครับสัญญาณจากโปรโมเตอร์มวยหญิงครับ จะแพ้หรือชนะมีอันสองแน่นอนครับมีอันสองแน่ มาดูว่ายกที่สี่นี้เกมจะเป็นของใครครับ เกมจะเป็นของใคร นะ กรรมการก็ต้องระวังนะกรรมการนี่ นะกรรมการนี่ โดนอีกขี้เกียจหามลงเหมือนกันนะกรรมการ <laughs> อ้าวยกที่สี่ครับอ้าว ไล่กันดูซิว่าโอ้ นะเกมจะเป็นของใคร นะเพชรใหม่โอ้ยทีนะอ้าวสอบ ต้องประชิดติดกันแล้วครับโอ้ย ต่อ วาง เตะโอ้โหสู้ได้สมศักดิ์ศรีครับทางด้าน อ้าวฟัน ฟัน โอ้ เอาแล้วครับ ผ้าป่าคว่ำแล้วครับ รถผ้าป่าคว่ำครับ ถีบได้ไหมลูก ได้ไหม ไม่ได้ โอ้โหครับ ผ้าป่าคว่ำครับ โอ้โห แม่ โอ้โห สุดระทึกใจครับ
ลูก
โอ้
พลาดไปครับ พลาดไป
นี่ครับ
เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันครับ
โลกยะพยายามจะเอาอาวุธแม่ไม้มวยไทยออกมาให้หมดครับ แต่ว่านะทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งมันพลาดครับ มันพลาด โอ้ ฝากให้กับนะครูเลยครับ พิจารณาคู่นี้นะครับ นะนำไปออกตู้อีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องนะชาวอำเภอหนองกี่และทั่วไปจะได้ชมครับ โอ้โห ขอเสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่อีกครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ นี่มวยระดับนี้พี่น้องเราได้ดูนะ ขอบคุณครับนะ โปรโมเตอร์วันนี้นะครูเล็กพอเมืองเพชรหรือท่านดร.พวงมาไทยไม้แก้วครับ ต่อไปครับนะคู่นี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ไม่น้อยหน้าสำหรับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ มุมแดง สาวท่ายางพอเมืองเพชรขอเสียงตบมือด้วยครับ นักชกทางด้าน แล้วอีสานของเรา ผู้ที่จะมาให้รับมือสำหรับ สาวท่ายางก็คือทับทิมสยาม ส.บัณฑิตมาลูกมา เอาละครับมาดู ทำงานหน่อย เยี่ยม